ซ่อมบอลวาวล์มาปีเศษแล้ว มาดูกันครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง จากคลิปที่ผมได้ทำเรื่องการแก้ไขบอลวาวล์ที่มันฝืด อันเป็นปัญหาทั่วๆไปที่เราจะพบเจอกัน เมื่อเราใช้บอลวาวล์ไปนานๆ ตอนนั้นก็เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมก็ได้ลองตัดออกมาแล้วก็ลองทดลองทำ แล้วนำไปแก้ไขในที่จริงก็ปรากฏได้ผลดี ถึงวันนี้ก็มียอดผู้เข้าชมถึง หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าครั้ง มีผู้ที่เข้ามาให้ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะมากมาย อันนี้ผมก็ดีใจนะครับที่คงจะเป็นประโยชน์พอสมควร วันนี้ผมก็เลยอยากจะให้ดูว่าปีเศษๆผ่านมาเนี่ยผลออกมาเป็นอย่างไรบ้าง อย่างอันแรกที่ผมแก้ไขเรื่องฝืดกับเรื่องของตัวหมุนที่หักเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ยังใช้ได้ดีอยู่ แต่อีกอันนึงนี่มีปัญหาแล้วนะครับ คือมันฝืดมาก ก็คงจะต้องใช้วิธีเดิมแก้ไขละ เมื่อเรารู้วิธีแล้วทีนี้ก็ทำได้เร็วขึ้นแล้วครับ เริ่มจากการงัดตัวหมุนออกก่อน ต่อไปก็ค่อยๆงัดเอาลูกยางออก เมื่อเอาขึ้นมาแล้วก็ควรจะตรวจดูด้วยว่ามันฉีกขาดหรือมันเปื่อยยุ่ยขนาดไหน ถ้ามันไม่ไหวจริงๆกันน้ำไม่ได้ก็ต้องหาตัวใหม่มาเปลี่ยน คราวนี้ผมใช้น้ำมันโซแนกฉีดทำความสะอาดเลยนะครับ ใช้แปรงช่วยในการทำความสะอาด แล้วคราวนี้ก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านี่เป็นท่อน้ำสำหรับส่งน้ำไปรดน้ำต้นไม้ ไม่ได้เกี่ยวกับท่อน้ำดื่มอะไร ถ้าน้ำมันโซแนกจะลงไปด้านล่างบ้างก็คงไม่เป็นไรนะครับ เมื่อทำความสะอาดด้วยโซแนกสักสองสามครั้งแล้ว ผมก็เอาน้ำส้มสายชูมาฉีดทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย เพื่อที่จะหยอดน้ำมันพืชหล่อลื่นต่อไป เมื่อหยอดน้ำมันพืชแต่ละครั้ง เราก็จะใช้ประแจค่อยๆไข เพื่อให้น้ำมันพืชลงไปเคลือบหล่อลื่นบอลวาล์วข้างล่าง ก็ค่อยๆทำไปเหมือนเดิมนะครับ จนกระทั่งเห็นว่ามันลื่นพอสมควร ลดความฝืดลงไป สามารถที่จะบิดปิดเปิดใช้งานได้โดยสะดวก สำหรับวาล์วชุดนี้ตอนแรกก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ขนาดใช้ประแจเลื่อนไขแล้วยังกว่าจะได้เนี่ยแย่เหมือนกัน แต่พอทำทำไปสุดท้ายก็ใช้ได้ดีครับ ก็ต้องหยอดน้ำมันอยู่ สองสาม รอบเหมือนกัน เมื่อเห็นว่าลื่นดีแล้วทีนี้เราก็จะเอาโอริงกลับมาใส่ อันนี้ก็ต้องทบทวนจากคลิปแรกต้นเรื่องอยู่นะครับว่าตอนใส่ก็ระวังนิดนึงอย่าให้มันฉีกขาด เพราะว่าถ้าโอริงฉีกขาดแล้วก็จะไม่สามารถกันน้ำได้ เมื่อใส่ลูกยางโอริงสนิทเรียบร้อยดีแล้ว ทีนี้ก็ถึงเรื่องของการใส่ตัวหมุนนะครับ อันนี้ก็จะต้องดูบ่ามันให้ดีว่าด้านไหนที่เป็นใส่แล้วปิดแล้วเปิด ใส่ให้ถูกต้อง ค่อยๆใช้ค้อนเคาะลงไประวังแตกนะครับ ถ้าใช้ค้อนยางได้แล้วก็ดีกว่าเพื่อนครับ เสร็จแล้วก็ทดลองหมุนปิดเปิดวาล์วดู ทีนี้ลื่นเหมือนตั้งแต่ใหม่ๆเลยครับ สรุปแล้วเรื่องการแก้ไขวาล์วน้ำฝืดนี่ก็ใช้มาได้เป็นปี อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพของน้ำด้วยนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมของวาล์วตัวนั้นด้วย ท่านที่ใช้งานในลักษณะนี้อยู่ก็คงทราบกันดีนะครับ ว่าถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรเราก็ทำงานได้สะดวกรวดเร็ว ยิ่งในหน้าร้อนหน้าแล้งอย่างนี้ การรดน้ำต้นไม้นี่จำเป็นมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานได้โดยสะดวก จึงจะประหยัดเวลาแล้วก็แรงงานของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ